สวัสดีค่ะสองพระนางชื่อดังอาร์ตพิงกี้ไม่อายทำกินขยันทั้งคู่คุณชายหมูกรอบ เป็นนักแสดงหนุ่มที่ผันตัวเองเป็นพ่อค้าแม่ค้ากันไปแล้วสำหรับตอนนี้บอกเลยเฮงและปังสุดๆสำหรับอาร์ตพศุตม์กับพิงกี้สาวิกาล่าสุด อาร์ตได้เปิดบูธขายคุณชายหมูกรอบที่บางแสนจังหวัดชลบุรีและบริเวณใกล้เคียงกันก็มีร้านของพิงกี้ตั้งอยู่ด้วย เธอจึงเดินมาหาอาร์ตทำให้เกิดโมเมนต์น่ารักขึ้นมา แม้อากาศที่บางแสนจะร้อนมาก แต่ก็มีแฟนคลับมากมาย มารอต้อนรับและรอซื้ออาหารบอกเลยงานนี้บางแสนแทบแตก โดยล่าสุดอาร์ตพศุตม์ได้ออกมาโพสต์คลิปที่ตนเองพาลูกทีมคุณชายหมูกรอบไปออกบูธที่บางแสนจังหวัดชลบุรี ปรากฏมีการขายดิบขายดีถึงขั้นทำลายสถิติ 1,300 กิโลใน 3 วันและยังมีช็อตฟีลดีต่อใจที่นักแสดงสาวพิงกี้เจ้าของแบรนด์ปลาหมึกทอดพิงกี้แวะมาหาที่บูธจึงได้เปิดโมเมนต์น่ารักขึ้นมาท่ามกลางแฟนคลับแห่ฟินเข้ามาขอถ่ายรูปกันอย่างล้นหลาม ด้วยแคปชั่นว่าแม่ค้าคนเก่งแวะมาหาคุณชายหมูกรอบเป็นยังไงกันนะ ตลาดแตกเลยสิคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะมาอุดหนุนมาถ่ายรูปกันนะครับ ผันตัวมาเป็นแม่ค้าเต็มตัวแล้วสำหรับพิงกี้สาวิกาชัยเดชที่ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์คลิปลง TikTok อัปเดตชีวิต ที่ตอนนี้กำลังไปได้สวยและมีความสุขมาก ซึ่งพิงกี้หันมาเป็นแม่ค้าขายของที่ตลาดแบบเต็มตัวขายปลาหมึกยักษ์ทอด อยู่ที่ตลาดบางแสนนั่นเอง โดยในคลิปได้ใส่ข้อความไว้ว่าหน้าร้านใหม่ไฉไลกว่าเดิมพร้อมบรรยากาศที่มีลูกค้ามายืนรออุดหนุนรายรอบ เรียกว่าขายดีสุดๆไปเลย ทั้งยังได้แคปชั่นว่าคิดถึงกันไหมแวะมาอุดหนุนกันได้เด้อจ้าปลาหมึกทอดเอง แป้งแพ็คเองอาชีพแม่ค้าเต็มตัวแล้วจ้า ซึ่งปลาหมึกทอดที่พิงกี้ขายนั้นเจ้าตัวทำเองทุกขั้นตอนตั้งแต่แพ็คแป้ง คลุกแป้งทอดปลาหมึกเอง ที่หน้าเตาและยังขายเองอีกด้วยค่ะ ขอบคุณทัตโตมีเดียค่ะ